กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมเนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์สมาชิกรัฐสภา ขอกราบเรียนหารือท่าน ประธานสภารวมทั้ง ท่านเพื่อนสมาชิกที่เคารพครับ เออด้วยได้ทราบข่าวเรื่องการประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดณบริเวณหน้าอาคารรัฐสภาแห่งนี้ครับ ประเด็นปัญหาก็คือทราบข่าวว่า จะมีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์องค์ใหม่ซึ่ง ขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นถึงสี่เท่าพระองค์จริง ขณะที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระองค์เดิมที่ประดิษฐานอยู่หน้ารัฐสภาเก่านั้นมีขนาดเท่าครึ่งเท่าครึ่งของพระองค์จริง ซึ่งดูงามสง่าสมศักดิ์ศรีของรัฐสภาสถาน กระผมและเพื่อนๆศิลปิน ไม่เห็นด้วยกับการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์องค์ใหม่ที่ขยายสัดส่วนให้ใหญ่ขึ้นถึงสี่เท่า และเห็นพ้องต้องกันว่าสมควรอัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์พระองค์เดิมที่เป็นองค์ปฐมต้นแบบ มาประดิษฐานณบริเวณหน้ารัฐสภาแห่งใหม่ ด้วยเหตุผลสามประการคือ หนึ่ง ขนาดสัดส่วนของพระบรมราชานุสาวรีย์องค์เดิม มีลักษณะสัมพันธ์ทางทัศนวิสัยที่เป็นองค์รวมของความเป็นรัฐสภา คือขนาดของพระบรมรูปให้ความรู้สึกใกล้ชิดกับประชาชน มากกว่าขนาดขยายใหญ่ ที่ให้ความรู้สึกเกรงขาม และห่างเหินกับประชาชน ประการที่สองพระบรมราชานุสาวรีย์องค์เดิมอันเป็นองค์ปฐมต้นแบบนั้น ถือเป็นดัง องค์เอกอัครสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ ของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงบำเพ็ญจาคธรรม จาคธรรมอันยิ่งคือทรงสละพระราชอำนาจเพื่อร่วม สถาปนาอำนาจใหม่คือประชาธิปไตย อันมีพระบรมพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยพระบรมราชานุสาวรีย์นี้ กำเนิดจากความร่วมมือของภาครัฐ ภาคประชาชนและสมาชิกรัฐสภา สมชื่อราชประชาสมาสัยนั้น ด้วยจาคธรรมอันยิ่งอย่างหาที่สุดมิได้นี้สมควรเทิดพระองค์ท่านเป็นธรรมราชาโดยมีพระบรมรูปอันเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์องค์ปฐมต้นแบบนี้ถือเป็นดังองค์เอกอัครสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ สมควรสถิตเสถียรเป็นศรีสง่าไว้หน้ารัฐสภาสถานสืบไปหาควรมีองค์จำลองขึ้นมาแทนที่ไม่ ประการที่สามก็เพื่อยืนยันถึงการพิทักษ์สืบทอดและทำรงไว้ซึ่งกตเวทิตาธรรมที่รัฐสภาพึงมีต่อบรรพบุรุษเฉกเช่นหลักการพื้นฐานสำคัญที่รัฐธรรมนูญพึงมีในทุกฉบับเช่นเดียวกับที่พระบรมราชานุสาวรีย์องค์ปฐมต้นแบบซึ่งจะสถิตทำรงอยู่หน้าอาคารรัฐสภาเป็นศรีสง่าสืบไป สุดท้ายนี้เนื่องจาก ใกล้วัน รัฐธรรมนูญคือวันที่สิบธันวากระผมขอถวายคารวะ วันสำคัญนี้ด้วยบทกวีชื่อจาคธรรมราชา ดังนี้ องค์เอกอัครสัญลักษณ์ พระทรงศักดิ์และทรงสิทธิ์ จาคธรรมอันสำริดประชาธิปไตยไทย องค์ปฐมบรมรูปราชประชาสมาสัยธำรงธรรมาธิปไตยสถิตประทับณรัฐสภา ขอบพระคุณครับท่านประธาน